สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้นะคะหลายคนที่รอเสื้อผ้าฝ้ายนะคะต้องโอเคแน่ๆเลยต้องแบบมาแล้วนะคะเพราะว่าเสื้อรุ่นนี้แม่ค้าไม่ได้ลงนานมากแล้วนะคะนานก็นานอะไม่ได้ลง หลายเดือนแล้วนะคะหลายคนก็ถามแม่ค้ามาเหมือนกันวันนี้แม่ค้าก็ได้มีสินค้ามาแต่ว่าอาจจะไม่ได้มาครบเหมือนที่เคยลงนะคะแต่ก็เอาไว้แก้ขัดได้นะคะสำหรับใครที่อยากได้เสื้อรุ่นนี้นะคะเป็นเสื้อที่แบบว่าใส่แล้วดูสวยสง่าอีกชุดหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะเรามาดูคุณสมบัติกันดีกว่านะคะเสื้อรุ่นนี้เรียกว่าเสื้อผ้าฝ้ายแกมไหมนะคะเสื้อผ้าฝ้ายแกมไหมเนี่ยสำหรับรุ่นนี้นะคะเราเป็นลงเป็นครั้งที่2แล้วลักษณะของมันก็คือว่าคอนะคะ คอจะตีเกล็ดแบบนี้ ขอแจ้งนิดนึงที่บอกว่าลงเป็นครั้งที่2ก็คือลักษณะแขนเนี่ยจะเป็นแขนแบบว่าแขนสามส่วนแต่งลูกไม้ไงจริงๆเราลงหลายรุ่นแหละแต่ว่ารุ่นเนี้ยเคยลงครั้งหนึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะคะแขนแต่งลูกไม้ มาต่อ <laughs> คอตีเกล็ดแบบนี้นะคะสวยงามเป็นคอปาดไม่กว้างแล้วก็ไม่แคบจนเกินไปแล้วก็ที่สำคัญตรงเนี้ยจะมีฟองน้ำหนุนไหล่นะคะเวลาใส่เนี่ยมันทำให้รู้สึกเหมือนสง่างามอะค่ะดูแบบ ดูไหล่ตั้งนะคะแล้วเป็นทรงเข้ารูปแบบนี้นะคะเข้ารูปเลยเวลาใส่ทรงเข้ารูปเนี่ยมันเห็นสวดทรงแบบ ทำให้เราดูมีเชฟดูผอมดูเพียวนะคะ แขนอย่างที่อธิบายเมื่อกี้ก็คือเป็นแขน3ส่วนนะคะแต่งด้วยลูกไม้แบบนี้สวยๆเลยให้รู้สึกถึงความหวานนะคะผ้าลูกไม้เป็นแขน3ส่วนแขนตรงแบบนี้นะคะแต่งด้วยลูกไม้เสื้อสีอะไรก็ใส่ลูกไม้สีนั้นนะคะส่งเข้ารูปผ้าฝ้ายแกมไหมเนี่ยถ้าคุณดูใกล้ๆคุณจะเห็นเลยว่ามันมีการสอดดิ้นเข้าไปเวลาใส่เนี่ยมันมีความวิบวิบวับวับคุณใส่ไปงานกลางคืนก็ได้นะคะหรือว่าใส่ไปแบบว่าไปทำงานในชีวิตประจำวันนี่ก็สวยเลิศเก๋จริงๆนะคะและทีนี้ลักษณะนะคะคือเขาจะมีซิปให้อยู่ด้านหลังนะคะ เวลาคุณใส่คุณก็ใส่มีซิปให้ด้านหลังนะคะด้านในเราก็ซับผ้ากาวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะด้านในจะซับผ้ากาวไว้แล้วทรงสวยมากเพราะว่าคือมันเข้ารูปค่อนข้างเยอะปกติที่แม่ค้าเคยขายเสื้อลูกไม้เนี่ยส่วนใหญ่จะเข้ารูปคือเข้าจากอกเนี่ยเอวจะเข้ามาที่2นิ้วแต่รุ่นนี้เข้าถึง4นิ้วซึ่งมันจะทำให้คุณมีเชฟมากๆเลยใส่แล้วคือ ดูผอมอะดูผอมขึ้นมาเลยประกอบกับไหล่ที่มันตั้งขึ้นอะมันจะทำให้เราดูเพียวขึ้นเพียวไหมเนี่ย <laughs> คิดเอาเองแต่มันดูเพียวจริงดูดีอะบอกเลยนะคะทรงนี้อะทีนี้รุ่นนี้มีสีอะไรมาบ้างนะคะก็เริ่มจากสีเหลืองที่อยู่ในมือนะคะสีเหลืองตัวนี้เราได้ใส่อยู่แล้วนะคะใน1ปีคุณต้องได้มีโอกาสใส่นะคะ แล้วก็ต่อมา สีเอาสีกลีบบัวก่อนแล้วกันนะคะสีกลีบบัวแบบในหุ่นนะคะสีนี้สวยหวานใส่ได้ทุกโอกาสเหมือนกันใส่เข้ากับเสื้อผ้าได้เยอะนะคะสีกลีบบัวสีที่แม่ค้าใส่ก็คือสีแดงช้ำๆแบบนี้นะคะแดงเลือดนกแดงแบบนี้ก็คือไม่แดงเวอร์เกินไปหรือว่าไม่แดงแบบว่าฉูดฉาดเกินไปเป็นแดงที่กำลังดีอะค่ะคุณสีแดงแบบนี้นะคะก็มีความวิบวิบวับเหมือนกับทุกๆสีนะคะสวยงามเหมือนกันสีแดงนี้แล้วก็สีสุดท้ายก็คือสีดำนะคะสีดำนี่ไม่ค่อยได้เอามาแต่เป็นสีที่คุณต้องได้ใส่แน่นอน งานอื่นอาจจะเว้นได้นะคะช่วงนี้แต่งานสีดำมัน เว้นกันไม่ได้นะคะเลื่อนไม่ได้คือถ้ามันมีงานดำมันยังไงมันก็ต้องได้ใช้ใช่ไหมคะสีดำคุณควรมีติดตู้ไว้แหละเราไม่รู้ว่าเราจะได้ใช้เมื่อไหร่เนาะตัวนี้สวยเวลาที่เราไปงานมันจะดูหรูหราดูเด่น ทีนี้ลักษณะสีทราบแล้วนะคะไซส์มีไซส์อะไรบ้างนะคะไซส์เราก็จะมีเริ่มแต่เบอร์ M L XL XXL แล้วก็ 3XL M เท่าไหร่M ก็อยู่ที่ประมาณ 37-38 นิ้วนะคะส่วน L อย่างที่บอกว่าสมมุติว่าเป็นอก38 L จะเข้ามา 4 L ก็จะอยู่ที่ประมาณ 34 เดี๋ยว34คือเข้ามา4แหละเดี๋ยวแม่ค้าจะเขียนแจงรายละเอียดให้ดูคุณต้องดูใต้คอมเมนต์เขาเรียกว่าอะไรในรายละเอียดให้คุณดูนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจดไว้แล้วเดี๋ยวสมมุติว่าเบอร์ M เนาะเอา M อกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 37 38 เอวก็จะอยู่ที่ 34 สะโพกก็อยู่ที่ 38 ความยาวก็ยาว 20 ถ้าเบอร์ L ก็ยาว 21 ไล่ไปอีกนิ้วหนึ่งอย่างเงี้ยอกของเบอร์ L ก็จะอยู่ที่ 39 40 นะคะใครที่เคยใส่เสื้อสมมุติว่าใส่เสื้อลูกไม้เบอร์ 40นะแม่ค้าก็แนะนำว่าคุณจะใส่เบอร์ L หรือ XL ก็ได้แต่ถ้าคุณใส่เบอร์ L อย่างแม่ค้าเนี่ยตอนนี้ใส่ไม่ได้แล้วมันแน่น <laughs> แน่นไปนิดนึงถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้แต่มันอึดอัดก็เลยเลื่อนมาใส่ XL เพราะว่ามันเป็นทรงที่เข้ารูปกว่าเสื้อลูกไม้อีกนะคะดังนั้นแม่ค้าก็ใส่ XL ช่วงนี้ทุเรียนอร่อยไงคะกินเยอะอ้วน <laughs> โอเคสรุปนะคะ ไซส์เนี่ยเดี๋ยวแม่ค้าติดให้นะคะ M L XL XXL นะคะ XXL ถ้าเทียบก็อยู่ที่อก 44 45 46 ถ้าใครอกประมาณนี้ใส่ได้นะคะโอเค ทีนี้มาเรื่องราคานะคะราคาอยู่ที่ 1,000 กับ 90 รวมปลายทางให้แล้วถ้าใครจะโอนก็ 1,000 กับ 40 บาทส่งให้ฟรีแบบด่วนๆ1วัน2วันถึงเลยนะคะคุณชอบสีอะไรใน4สีนี้คุณก็ทักมาได้นะคะทักมาได้แต่ว่าอาจจะมีไม่เยอะนะคะช่วงนี้มันเป็นโควิดเราได้สินค้ามาไม่ค่อยเยอะจริงค่ะโอเคถ้าชอบทักมานะคะแล้วก็แม่ค้าอยากจะขอฝาก อีกนิดนึงสำหรับรุ่นเก่าๆนะคะนี่เป็นสีดำรุ่นเก่าๆแขนตุ๊กตาแบบนี้เราก็จะมีให้นะคะแขนตรงแบบนี้คอตีเกตแม่ค้าก็จะลงให้แต่มันมีไม่ครบสีครบเบอร์นะคะเนี่ยคอเจาะแบบนี้หรือว่า สีม่วงแบบนี้นะคะก็จะมีอีกหลายสีแม่ค้าจะลงในภาพสไลด์ให้คุณดูว่ามีสีอะไรบ้างเบอร์อะไรบ้างคุณลองดูนะคะเผื่อคุณชอบแบบเดิมถ้าใครเอาแบบเดิมราคาจะอยู่ที่ตัวละ1,000เก็บปลายทางบวก50นะคะถ้าแบบเดิมนะคะที่ไม่ใช่แขนแบบนี้ มันอาจจะมีไม่ครบเบอร์อย่างที่บอกถ้าชอบก็ทักมาดูภาพสไลด์ก่อนนะคะโอเควันนี้ลาไปแล้วนะคะขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขเหมือนเคยนะคะอยู่กับบ้านก็มีความสุขออกไปทำงานก็ระมัดระวังใส่หน้ากากนะคะลาไปแล้วดูภาพสไลด์ก่อนนะ